ดเด่นกว่าใคร ขั้นตอนที่สี่คุณต้องรู้ว่าตลาดไหนเป็นของเรา แปลกไหมล่ะครับที่เรามักจะมีไอเดียสุดยอดในการทำธุรกิจ แต่กลับมีคนอื่นทำไปซะก่อน นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ถ้าหากมันเกิดขึ้นกับคุณล่ะ ก็ต้องหากลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนซะก่อน ไปสำรวจดูว่าแถวนั้นมีปั๊มน้ำมันกี่แห่ง มีซุปเปอร์กี่สาขา มีแม่ค้าหาบเร่กี่เจ้า มีแมลงทอด มีตั๊กแตน มีจิ้งหรีด หรือมีสดิ้ง จากนั้นสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าธุรกิจหลายอย่างที่ให้บริการแบบเดียวกันนี้มันมีอยู่ถมเถไป หากเรามีเพิ่มขึ้นมาอีกเจ้า มันจะไปรอดหรือ อย่าลืมนะครับว่าทำไมเขาอยู่ได้ ก็เนื่องจากตลาดมีขนาดใหญ่นั่นเอง และมันยังสามารถรองรับธุรกิจได้อีกมากมายหลายเจ้า เคล็ดลับก็คือเราต้องทำความรู้จักกับแหล่งที่มีลูกค้าเป้าหมายนี้ให้ทะลุปรุโปร่ง